ทำไมเธอมองดูแบบรวยจังอะโอ๊ยโอ๊ยแสบตาสร้อยอะไรอะ
สร้อยทองไงไม้กางเขนอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช
อยากได้ต้องทำไงอะ
่ ซื้อที่ลุงหนวดข้างหลังเนี่ยเธอ
อ๋อ คุณลุงหนวดเนี่ยนะ โอเค วันนี้เรากลับมาอยู่ใน Dead Rails Alpha ในคลิปนี้พวกเราจะไปฆ่าบอสเทสลากัน ไม่ต้องกลัวว่าวันนี้พวกเราจะภารกิจไม่สำเร็จ เพราะว่าเรามีนักบวชไง ดูดิ
แน่นอน
ดูลูกประคำไม้กางเขน อาชีพนักบวชมีอะไรดีมั่ง
อาชีพนักบวชก็จะมีไม้กางเขนแล้วก็น้ำมนต์เธอเอาไว้ปราบผีได้
อ่าฮะ นี่แหละเป็นอาวุธชั้นดีในการปราบบอสเทสลากันเลยแหละ แต่ว่าเรามีนักบวชก็อย่าเพิ่งไว้วางใจนักบวชคนนี้นะครับ เราอาจจะไม่ชนะก็ได้ เรามาดูกันว่าการเดินทางในครั้งนี้กับนักบวชคนนี้เราจะสามารถชนะบอสเทสลาได้หรือไม่ ว้าว วันนี้เรามากับนักบวช นักบวชมีอะไรบ้าง มีไม้กางเขน
ไม้กางเข น
เขาจับได้ไหมเนี่ย เขาไม่สามารถของเธอไปได้
ลองจับดูดิ นี่
โอ้โห น้ำมนต์
น้ำศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ยปราบผีได้กินไม่ได้เอาไว้ปราบผี
กินได้ไหม อ๋อ เธอมันเอาไปขายได้ไหมเนี่ยไม้กางเขนอะ
เขาจะขายให้ดู
เอา
อ้าว
ขายไม่ได้เหรอเนี่ยอดได้ตังค์เลย อันนั้นตั้งเจ็ดสิบห้าเหรียญเลยนะ
เธอซื้ออะไรมามั่ง
เขาซื้อลูกกระสุนไป เราจะได้บุกได้ง่ายขึ้น
ทำไมเธอเรียกมันว่าเทสลาล่ะ
มันชื่อเทสลาไง
อ๋อเหรอ
ใช
แล้วเขาไม่รู้เลยเธอว่ามันชื่อเทสลาจริง
่ นี่เขาทำทางขึ้น แบบดี
ๆโว้ว
ไอ วาย เขาเป็นอาชีพอาโมล่าอาโลมา
อโลมา
ใช่ มันจะมีอุปกรณ์พวกนี้ด้วยเธอ
ดีอ่ะ
ไปเลยเธอ เธอออกเดินทางเลย
ไปกันเลย
ไปกันเลย เราจะไปเก็บไม้กางเขนแบบเธออีกอะเพราะนี่คือภารกิจตามล่าไม้กางเขนให้ครบทุกหมู่บ้าน ถึงแล้วเธอหมู่บ้านซ้ายมือ หมู่บ้านที่หนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเขาลงไปบู๊ก่อนเลยดีกว่า เธอจอดด้วยจอดด้วย เธอมันวิ่งตามเธอไปแล้วสามตัว มาเลย เขาจะบู๊ยิงหัวทุกนัด
อุ้ยมีโบสถ์
ใช่ บทแรกของเรา
ไปเดี๋ยวเขาเก็บของมีค่าตามบ้านเองเธอ
ได้เลยเธอ
ว้าวเธอมันมาข้างหลัง
ข้างหลังใคร
หลังเธออะ
อุ๊ย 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 ว้าว นี่ไง
เธอระวังระวังข้างหลัง
ไม้กางเขนอีกสองอัน
อุ้ยดีเลยเธอ
ตอนนี้ ใช่ ตอนนี้เรามีแล้วสี่อัน
เขาเจอถ้วยทองด้วย
โอ้ เธอ มีทาน มีทาน
เอามามามาเขาเก็บเอง
นี่ มีไฟด้วย
ไป
อยากได้ไฟไหม
อยากได้อยากได้
ปะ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  บ้านนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ธนาคารก็ไม่มี
อุ้ยจะมืดหรือยังเนี่ย
โอ้เขากลัวมืดมากเลย
น่าจะยังหรอมั้ง อุ้ยเธอหมู่บ้านโอเคเธอ
อยู่ไหน
ซ้ายมือ
โอเคหมู่บ้านที่สอง
ไปอีกก่อน
โอ้โห เล็กนิดเดียวเองอ่ะ เหมือนเดิมเลย
เอาเหรอ
ใช่
เขามองไม่เห็น
แต่มันมีธนาคารอยู่นะ กี่โมงแล้วเธอ
ตอนนี้บ่ายสองเธอ
บ่ายสอง โอเค เรายังปล้นทันอยู่
เราไปเก็บของ
นี่ไงนายธนาคาร ว้าว
เธอเจอนายธนาคารยัง
เขาฆ่าไปแล้ว เธอ เขาเจออีกสองอัน
ฮะ
เราได้แล้วตั้งหกอัน
สาม สอง
ว้าว
โอ้ทอง
เก็บเลย มันไม่ใหญ่แต่มันก็ได้ของเยอะอยู่นะเธอ
โอ้ธนาคารเมื่อกี้แบบรวยเลยอะ
เอากางเขนติดไว้ในรถ เอา ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย กางเขน เฮ้ยเธอ
หืม
กางเขนเขาหายอ่ะ เอ้า มันหล่นอยู่ข้างล่างเหรอ
เดี๋ยวรอขยับรถก็ได้มั้งไม่เป็นไรเธอเดี๋ยวเราไปหาใหม่ก็ได้
นี่เขาจะติดไว้ข้างหน้าตรงนี้
อุ้ยหาย
มันหล่นเธอ
เธอ
เออ มันหล่นหมดแล้วอ่ะ
หายอีกแล้ว
เฮ้ย กางเขนเหลือแค่สอง เฮ้ย เธอ รถไฟมันกินไม้กางเขน
เธอมันต้องแบบขับแบบกระชากไหม
ใช่ มันต้องขับไปแรงๆเลยอ่ะโอ้โห
เธอจะขี่มาตามเหรอ
ใช่ เธอขับไปก่อน งั้นเธอขับไปแรงๆเลย
นี่ออกมาแล้วมาแล้วเธอมันน่าจะอยู่แถวเนี้ยแหละเธอ
นี่ไงเขาเจอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอด
เฮ้ย
โอเค เขาแปะแล้วปะเราไปบุกหมู่บ้านล่าไม้กางเขนกันต่อ
ไป
ต่อไปหมู่บ้านที่สาม โอ้ รหัสอยู่ข้างบนเธอ สามสี่หกสองหก เดี๋ยวเขาเปิดให้ สามสี่หก เข้าโบสถ์กัน ว้าว เธอ เขาก็มีน้ำศักดิ์สิทธิ์เหมือนเธอ เขาเจอไม้กางเขนอีกสองอัน เราแวะแค่สามหมู่บ้านไม้กางเขนแบบเต็มมากๆ เรียบ ที่นี่จะมีกี่อันเอ่ย หนึ่ง โอ้โห ที่นี่เริ่มมีน้อยแล้ว มีแค่หนึ่งอันเอง
เยอะเกินจะใช้ยังไงดี
เธอเป็นพระนักบวช เธอต้องเอาไม้กางเขนไปปราบผีเยอะๆ
นักบวชนักบวช หมู่บ้านที่ห้านะเนี่ย
เขาลงแล้ว เดี๋ยวเขาเข้าไปที่โบสถ์เลย
โอเค
เขากระโดดมาข้ามหมู่บ้านเลยอะ เราจะเอาไม้กางเขนแล้วก็ไปเลย โอเค มีไม้กางเขนสองอันเธอ
โอเคเธอ
หมู่บ้านที่
หมู่บ้านที่ห้านะเธอ
ไม่ใช่หกเหรอ
เออหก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 
หมู่บ้านนี้ไม่มีเลยเลยอะ ไม่มีไม้กางเขน และที่นี่ก็คือเทสลาแลบเราจะไปปลุกบอสเทสลากันเอ้า
ไปเธอ
ลุย นี่ไง เราต้องเอาชิ้นส่วนไปประกอบเธอ แขนกับขาเหรอ เธอลองใส่ดู
โอ้
โอ้โห เธอประกอบขาเหรอ แล้วเธอเอาเก้าอี้มาประกอบเหรอ
ง่าย
<laughs> เดี๋ยวเขาออก
ไม่ใช่
มันน่าจะคนละชิ้นส่วนกัน
มันลอยขึ้นไปเหรอ
ตอนนี้เราขาดแขนซ้ายกับหัวเธอ เขาเจอแขนแล้ว อุ้ยเธอเขาเจอสมอง นี่ไง มันใส่โหลไว้เลยอะ
อุ้ย
เธอลองเอาไปใส่ดีได้ไหม
เธอลองเอาไปใส่หัว
น่าจะครบแล้วนะ
โอ๊ย
โอ้โห
เธอดูลูกตามันดิ
ลูกตา
ตามันโคตรโหดอ่ะ
ใช่ ตาโหดมาก
โกรธใครมาโกรธใครมา
อุ้ยเธอเราต้องไปสับสวิตช์ เรากำลังปลุกบอสให้คืนชีพ อุ้ย เธอสภาพอากาศเปลี่ยน
อุ้ยไม่กล้าออกไปเดี๋ยวฟ้าผ่า
อุ้ยเธอมีด็อกเตอร์มา
ไหน
อุ้ยเธอโอ้ my god คนละฝั่งเธอ โอ้โหมาเยอะมากเลยอะ เป็นซอมบี้ด็อกเตอร์อะ อุ้ย <laughs> ตกใจ อุ้ยโอ้ยเธอมันมีรอยเท้าด้วยอะ
โอ้โห
อุ้ยเธอ บอสหนีไปแล้ว
เธอบอสมันหายไปไหน
เธอบอสมันหนีไปแล้ว
ขนลุกว่ะ
อุ้ย แต่ว่ามันทิ้งปืนให้เราอยู่นะเธอมันเป็นปืนเรียกสายฟ้าเธออุ้ยเธอเริ่มมืดแล้วกลับดีกว่ามันเป็นปืนยิงสายฟ้าเขาลองยิงดู อุ้ย
โอ้
โอ้โห เขาจะเก็บไว้ยิงบอสมันวิ่งหนีเราไปอ่ะ
มันไปไหนอ่ะ
เขาเห็นรอยเท้ามัน
อุ้ย เธอหมู่บ้าน
ขวาขวามือมีหมู่บ้านสุดท้าย หมู่บ้านที่แปด
จอดปะ
จอดเธอ หมู่บ้านที่แปด พร้อมลุย หมู่บ้านสุดท้ายจะมีหรือเปล่ามีเธอ มีอันหนึ่งเรานับก่อนไหมว่าเรามีกี่อันเดี๋ยวเขานับ
สิบสอง
เยอะมากเธอสิบสองอันเลยเหรอต่อไปเป็นการมอบไม้กางเขนให้กับหมอผีเธอมา อ่ะเก็บใส่กระเป๋าวิธีใช้ก็คือปล่อยแล้วให้บอสเหยียบแล้วฟ้าก็จะผ่าบอส
อุ้ย
มาแล้ว
มาแล้วพี่มาแล้วไอ้น้อง
มาแล้วเธอระวัง ระวังมันยิง หลบดีๆ อู้
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยมันยิงโดนเขาเธอ เดี๋ยวนะอุ้ยเธอเขาโผล่มาอยู่ข้างนอก
เธอระวัง
เธอ
เข้ามาได้ไหม
เขาสู้อยู่เธอ สู้อยู่เธอ โอเค
เธอเขาขอไปเปิดสะพานนะ
โอเคโอเคไปเปิดเลยเธอเดี๋ยวเขานั่งรอตรงนี้เลย
เปิดแล้ว
เธอระวังนะไอตัวบอสเดี๋ยวมันจะมาตอนจบเธอมาแล้วยิง
ยิงมาเธอ
ยิงม
เลยั
น เธอบอสมาแล้วเห็นไหมได้เวลาหมอผีแล้ว อุ้ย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 เธอ
อุ้ย
มันโจมตี เธอ วางเลยวางเลย
วางแล้ว
อุ้ยอุ้ยเธอระวัง เธอเขามีปืนอยู่ช่วยกันยิง เธอระวัง อุ้ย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 มันทำร้ายหมอผีก่อนเลยปืนนี้ดีมาก
โอ้ยช่วยหมอผีด้วยช่วยหมอผีด้วย
เธอ อุ้ยเธอ อุ้ยเธอตาย
หมอผีตาย
เธออุ้ยหมอผีตาย เธอไม่เยอะเลย
บอสตายยัง
เธอไม่เยอะเลย
โอเคโอเคโอเค บอสตายยัง
บอสตายแล้วเธอ
เอ๊ เอ๊
ยิงมันเธอ
ยิงมันเลย
อุ้ย ฆ่ามันเธอ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยฉิวเฉียดเธอ
หมดยัง
เธอเมื่อกี้เธอโดนบอสฆ่าของแตกเต็มเลยอะ
เขาเจ๋งกว่าบอสนะ
ใช่เกาะเธอแบบกระจุยกระจายเลยอะ เธอยังไม่ได้ใช้น้ำมนต์เลยโอ้โหดูบอสดิ
<laughs>
บอสเทสล่าเราจัดการมันได้โอ้โห
เย้มันตายแล้วเธอ
มันตายแล้วนี่
โคตรสะใจอ่ะ
เธอสาดน้ำมนต์ใส่มัน ส่งมันไปเกิดอย่าให้มันมาเกิดเป็นตัวร้ายอีก
ได้ นี
โอ้โห่
นี่
วุ้มเขายังไม่ได้เอาไปแปะมันเลย
อุ้ย ลืมท่องคาถาไปแล้วเนี่ย
ใช่อะ
<laughs>
ไว้อะไร อุ้ย
วู้
วู้ฮู
ช้นะ
โอเคถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยล่ะไว้เดี๋ยวพวกเราจะมาเล่นให้ดูใหม่หรืออยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะสำหรับวันนี้พวกเราก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายวู้ฮู้
บ๊ายบาย
วู้วู
ชนะบอส